สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 7 ตุลาคม 65 เนาะคำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 3 กับ 6 1 0 1 1 1 3 1 4 1 6 8 1 9 4 0 4 1 4 3 4 6 4 7 4 8 4 9 1 4 2 1 4 7 1 6 3 3 4 6 1 4 6หรือเพื่อนๆจะเขียนเอาใหม่ก็ได้เด้อ 1 3 3 1 1 4 4 1 1 6 6 1 4 6 6 4 4 3 3 4 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อันนี้เป็นวีเบิล33เด้ออันนี้ ต่อไปบ่าย 4 กับ 6 ก็ 4 0 4 2 4 6 4 7 4 9 4 8 4 9 6 0 6 2 6 4 6 7 6 8 6 9 มันมีเบิ้ล66 นะอันนี้260 640 264 679 926 แล้วก็693 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ อย่าลืมจับคู่ซื้อ เอาบ่ายมาซื้อเช้า เช้ามาซื้อบ่ายเลยเด้อ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ